ทางน้องได้สะเบิ่งดูโชว์ความสามารถหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ เพิ่นนั่งเพิ่นเบิ่งอยู่แบบนี้ ทางน้องเองน่ะอยากเว้าหยังกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อยากให้เพิ่นช่วยแบบใดแน่
ก็อยากให้ช่วยเหลือแบบ ซื้อเข้าเฮียน แล้วก็
นบมือขึ้นลองเบิ่งดู นบมือขึ้นแล้วก็เว้าไปนำดูหา <laughs> แบบใดแน่
อยากให้ช่วยเหลืออันชุดนักเฮียน แล้วก็ปึ้มอีก
ยังเขินอยู่เนาะ
แล้วก็รถถีบไปโฮงเฮียน
โอ้ รถถีบก็ได้เนาะ รถถีบไฟฟ้าก็ยังดีเลยว่าซั่น <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองนะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาครอบครัวหนึ่งเนาะ แล้วก็มาหาครอบครัวของน้องดอกแก้วแม่นบ่ <laughs> โดยว่าแล้วก็คืออันน่ะทางอันน่ะน้องดอกแก้วเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ว่าแล้วก็ช่วงนี้ ยามนี้เนาะพ่อพี่น้อง เป็นช่วงยามเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เปิดอันน่ะສົກຮຽນໃໝ່เนาะพ่อพี่น้อง คือทางน้องเพิ่นก็เคยได้ยินข่าวว่าให้กระปือกระปะว่าซั่น อยากเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิเข้าไปถามไถ่เบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานลานแป้นของเพิ่นเนาะ เพราะว่าหนึ่งมาก็คือทางน้องเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ชาย พ่อเพิ่นก็คือนะได้ปะหย่าฮ้างกันกับอันน่ะแม่เนาะ ตอนนี้ก็มีแต่แบบผู้หญิงเพิ่นสู้กันเอง ตอนนี้ก็คือทางน้องเพิ่นเนาะ <laughs> โดย เอ้า อีหล่าสบายดี
สบายดี
สบายดี น้องดอกแก้วบ่เจ้านั่น
โดย
โต ยินข่าวว่าจะเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนบ่
โดย
นั่นแหละ คืออยู่เฮือนนี่อยู่กันจักคนก็
สี่
สี่คนบ่ โดย สี่คนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดไป เฮือนเจ้าเนาะน่ะเนาะ
โดย
เดี๋ยวเข้าไปอันน่ะถามไถ่ นั่งใกล้ๆกันกับแม่ตู้เพิ่นพู้นไป น้องหยังก็ผู้นี้ อันนี้น้องสาวเจ้าบ่ อีหล่า เป็นจั่งใดนี่ คือนั่งเป็นตาย้านแท้ ย้านบ่ อีหล่าสบายดี
สบายดี
น้องหยังก็
น้องสมปอง
น้องสมปอง ดอกแก้ว สมปองเนาะ จักปีแล้วอีหล่า
10
ผู้นี้ยังบ่ได้เข้าโฮงเฮียนคือกันบ่นี่
เข้าแล้ว
อยู่ห้อง ม.ใด ป.ใด
ป.5
ป.5 บ่ เดี๋ยวนี้ยังเข้าอยู่บ่
โดย
ว่าแล้วก็เจ้านี่เข้าได้ แต่ว่าคือทางน้องดอกแก้วน่ะบ่มีเงินบัดนี้ เข้าผู้หนึ่ง แล้วผู้หนึ่งบ่
โดย
ไปซั่น ไปนั่งนำอันน่ะแม่ตู้พุ้น <laughs> โอ้ เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเนาะพ่อพี่น้อง คืออันน่ะแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โต นั่นแหละแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ นั่งคือหนาวๆแท้นี่ฮะ สบายดีแม่ตู้ สบายดี เป็นจังได๋ เห็นลูกเห็นหลานอยู่บ่
เห็นกะบ่จักหน้า
บ่จักหน้าตาบ่
คอยไปก็บ่เห็น เห็นอยู่คนน่ะ บ่จักฮอดคนน่ะกายไปไกลนี่ก็บ่จัก
โอ้ โดย โดย คือนั่งกระจอบแบบนี้แท้นี่ มีสาดอยู่บ่
โดย
เอา น้องๆ คือบ่เอามาปูเองโลดนี่เหรอ มาปูนั่งลองเบิ่งดู นั่งแบบนี้คือแบบว่านั่งเผาๆ จังใดจังหนึ่งนี่แหละเนาะ เออ นั่นแหละเนาะ แม่ตู้อยู่เฮือนนี่อยู่กันจักคน
สี่ห้าคนนี่แหละหลานชายผู้หนึ่ง
สี่ห้าคน โอ้ มีหลานชาย
สองคนกับผู้ลูก อันกับแม่ชุมนี้
โอ้ โอ้ย อ่ะ ผู้นั่งโลดเนาะ นั่งโลดแหละ เออ แม่ตู้ก็นั่งโลดเนาะ นั่งคือแบบเผาๆ นี่ก็สิว่านี่เนาะ โอเค ได้ดอกแม่ บ่เป็นหยังเนาะ เอ้า แม่สบายดี เอ้า ผู้ใด เอ้า แม่เพิ่นบ่น่ะ แม่บ่
เออ แม่
เอา สบายดี แม่สบายดี
แม่นางดอก
<laughs> ออกมาพี้ก่อน เป็นหยังนี่ นี่เหรอ เออ เบิ่งดู มีแต่ผู้หญิงเลยแม่นบ่นี่
มีผู้ชายผู้เดียว
ผู้ชายผู้เดียว ผู้ชายจักปีก็ผู้ชาย
ผู้ชาย 17 ปี
ยังเป็นอ้ายบ่
อ้ายผู้นี้
เออ
ยังน้อยอยู่เท่ากันเนี่ยกับอีอันนี้
เออ จักปีได้ก่อนแม่จันนะ
บ่จื่อได้ไงเฮ้ย
โอ้ คือทางเราน่ะ
แม่น
แม่น
30 ปลาย
โอ้ ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ได้นี่เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ก็คือน่ะ ได้ยินข่าวว่าคือทางน้องเพิ่นน่ะ อยากเข้าโรงฮ่ำโรงเรียนบ่ น้องดอกแก้วนี่แม่นบ่
โดย
คือถ้าหากว่าแบบมีงบในการแบบว่าทันอยู่บ่ซะเนาะ น้องดอกแก้ว ฮะ ทันอยู่บ่ แบบว่าถ้าหากว่าเฮามีเงินไปแล้ว เดี๋ยวเฮาน่ะไปเซ็นชื่อนะ ทันอยู่บ่ คืออยู่
ก็สิทันอยู่ ก็สิไปขอนำอาจารย์เพิ่น คันว่ามีงบอยู่
เออ
สิไปขอเพิ่นอาจารย์
เพราะว่าอันนี้มันก็หากก็เริ่มเนาะ เริ่มเปิดศกเรียนใหม่อยู่เด้ซะเนาะ พ่อพี่น้อง คือทางอันน่ะอีหล่านี่ก็ได้เรียนจักวิชาแล้วอีหล่าฮะ
ก็ได้เรียนภาษาลาวกับคณิตศาสตร์
เออ ภาษาลาวกับคณิตศาสตร์สองวิชาหนึ่ง ก็ว่าน้องดอกแก้วอันน่ะได้เข้าไปนี่ก็คือสิอันน่ะ อันนั้นอยู่เนาะ เออ คือสิทันอยู่
เริ่มเรียน
บ่ได้กับ คืออยู่เฮือนอยู่ซานเฮานี่เฮ็ดหยังแหน่ซะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดกระทาดกระทู
ก็เฮ็ดกะ
นี่แหละ
บ่
กับ
ก็พอจะได้กิน
โอ้ พอได้กิน
จับจูจับโจด บ่แม่นว่าได้หลายดอก
เออ
พอได้กินนี่ ปีนี้
ปีนี้น่ะสิบ่ได้ดอก เฮ็ดนาบ่ได้หลายปีนี้นะ
ปีนี้นะ
บ่แล้ว ไข่ ลูกก็ไข้ แม่ก็ไข้
บ่สำบายก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โอ้ คือน้องนกแก้วว่าเป็นคนกะนาไถนา
อ้าย
อ้ายบ่
โดย
เออ
ลูกก็
ผู้นี้เด้ซะ ดำเป็นอยู่บ่
อันนี้
น้องสมปองเนาะ ทรงเสื้อน่ะมีครบเบิดอยู่บ่
ມີ
ສົ່ງເສື້ອນັກຮຽນຫັ້ນເດ້.
ນັກຮຽນຈະມີຈັກໂຕ?
ຄືຜູ້ນີ້ເນີ້ຍ ເຊັນຊື່ເຂົ້ານີ້ເບິດເທົ່າໃດຜູ້ນີ້?
20,000.
ໂອ້ ຜູ້ນີ້ບໍ່ແພງເນາະ.
ຫ້ອງນ້ອຍບໍ່ແພງ.
ໂອ້ ຄືຄຳວ່າຕໍ່ໄປນີ້ນ້ອງຊິໄປຮຽນຢູ່ແບບຫ້ອງ ມ.ໃດກ່ອນເນາະ?
ມ.3.
ມ.3 ບໍ່?
ໂດຍ.
ມ.3 ນີ້ຄືຢູ່ໃນປະມານ 300,000 ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ປະມານ 300,000 ເລີຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂຕໄກບໍ່ນ້ອງຈາກໂຮງຮຽນແຖວນີ້? ຢູ່ທາງໃດ?
ດົງໝາກງຽວໃຫຍ່.
ດົງໝາກງຽວໃຫຍ່. ອໍ ພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມັນມີຫ້ອງ ມ. ພ້ອມບໍ່ນັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ໄປແນວໃດບັດນີ້? ຍ່າງໄປ?
ຍ່າງໄປ.
ຍ່າງບໍ່? ແມ່ຕູ້ ຄືບໍ່ຊື້ລົດຖີບໄຟຟ້າໃຫ້ລູກຫຼານແດ່?
ໂອ້ຍ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າເອົາພຽງໄດ້ຊື້ ໃສ່ປາກຜູ້ຂ້າກໍຍັງບໍ່ມີ.
ເອົ້າ ປາກຄືແດງໆ ມັນເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຄ້ຽວໝາກ.
ຊັ້ນບໍ່? ໂອ້ຍ
ແມ່ນັ້ນເປືອງ ໝາກກໍຢູ່ນີ້ ຢາກໍຢູ່ນີ້ ພູກໍຢູ່ນີ້ ປູນກໍຢູ່ນີ້.
ເຊົາຄ້ຽວໝາກໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອົດໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ດຽວຈັກລະເດີ.
<laughs> ອົດບໍ່ໄດ້ເດ້ໂຕນີ້ເນາະ. ຄືວ່າແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ນ້ອຍມາ ແຕ່ກາເຟແມ່ຍັງກິນຍັງອົດບໍ່ໄດ້ຄູ່ມື້.
ມັກກາເຟບໍ່ອັນນີ້ກໍໄດ້?
ໂດຍ.
ເອົາຊະເນາະ ບໍ່ຕິບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຫຍອກບໍ່ຫົວ ຢ່າຮ້າຍເດ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ໂອ້ຍ ວ່າຮ້າຍກໍບໍ່ຮ້າຍງ່າຍ.
ວ່າແລ້ວກໍຄື
ອອກຢູ່ໄດ້ກັບອັນຄຳໝາກຫັ້ນ ພັດຈັກຄ້ຽວກິນເຂົ້າແລ້ວຢາກຄ້ຽວ ຍັງອອກພີ້ອອກ
ບໍ່ໄດ້ເລີຍເດ້ເນາະ.
ຕັ້ງແຕ່ຜົວຢູ່ກໍວ່າ ຜົວວ່າ ອອກແມ່ພຽງບໍ່ພໍຊິເປືອງຍ້ອນກະດໍດອກລາວ ພີ້ອອກຢູ່ພັດຢາກຄ້ຽວ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາຊະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄືພໍ່ຕູ້ໄດ້ສາບໍ່ ຂໍອະນຸຍາດນຳ ລາວຢູ່ຢູ່ບໍ່? ລາວໄປທາງໃດ?
ລາວເສຍໄປ
ໂອ້ ລາວເສຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າ
ຄັນພໍ່ຕູ້ຍັງກໍບໍ່ໂຊະໂຊມມານີ້ ນີ້ກໍເຮືອນລາວເຮັດໃຫ້.
ໂອ້
ຕົກເຮືອນຮົ່ວກໍບໍ່ມີຜູ້ເຮັດກໍ
ໂດຍ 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 ເອົາຊະເນາະ ວ່າຂໍອະນຸຍາດນຳ ກໍຄືທາງແມ່ເວົ້າ ເທື່ອບາງທີ FC ເພິ່ນຢາກຮູ້ວ່າ ເອົ້າ ວ່າພໍ່ຂອງນ້ອງເພິ່ນໄປທາງໃດຫັ້ນນະ. ເຮົາກັບປ້າຢ່າຮ້າງກັນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ.
ເອົາ ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ແຍກທາງກັນໄປ ແລ້ວກໍມີແຕ່ສູ້ກັນເອງບັດນີ້ແມ່ນບໍ່?
ສູ້ກັບລູກນັ້ນແຫຼະ.
ສູ້ກັບລູກເນາະ. ໄປໂຮງຮຽນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ແບບວ່າ ຕອນນີ້ຍັງ ຄັນຊິອອກໄປເຮັດງານນີ້ກໍຍັງເດ້ເນາະ ມັນຍັງ
ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຍັງນ້ອຍ
ຍັງນ້ອຍເນາະ.
4 ປີ.
ຂໍໄປເຂົ້າໃນໂຮງງານໜຶ່ງ ເຂົາຍັງບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ໃຊ້ແຮງງານເດັກນ້ອຍ.
ນັ້ນແຫຼະ ໄປອັນລ້າງກະຕຸກ ໄປເຮັດນ້ຳນັ້ນ ເພິ່ນບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເອົາອີກບໍ່ນັ້ນກະ?
ເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຊ້ແຮງງານເດັກນ້ອຍ ເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າຢ້ານເພິ່ນຫາຍໃຈແຮງງານເດັກນ້ອຍ.
ໂອ້ ເປັນແຮງງານເດັກເນາະ. ວ່າແລ້ວກໍຄືແບບວ່າຄັນຊິອອກຈາກໂຮງຮຽນນີ້ກໍ ຄັນຊິໄປເຮັດວຽກເຮັດງານເນາະ ກໍຄືຊິແບບວ່າ
ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ອອກກໍອອກມາຊື່ໆ.
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ຂໍແບບວ່າມີຄວາມຮູ້ໄປກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ຂໍແບບວ່າຕັ້ງໃຈຮຽນເພິ່ນໄປກ່ອນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີຫຼ້າໄດ້ຊະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຍ່າງໄປບໍ່ແຕ່ລະມື້ນະ? <laughs> ນ້ອງສົມປອງເນາະ ໄປໂຮງຮຽນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຟ້ອນລຳໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ້ນແຫຼະ ມື້ແລງນີ້ມີຫຍັງກິນແລງ?
ບໍ່ຮູ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້ບໍ່? ຫາໜໍ່ໄມ້ກວ່າລະເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງຢູ່ທາງບ້ານເຮົາ?
ໄມ້ໄລ່ກໍມີ.
ໄມ້ໄລ່
ກໍມີ.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ກໍອັດສີ່ອັດຫ້າລະ ຂໍໄປນຳຊຸມນ້າສາວ ນຳຊຸມເອື້ອຍ.
ອັດສີ່ອັດຫ້າ
ມີແຕ່ຄົນ
ແບບໃດ?
ຂໍໄປນຳເພິ່ນ ຂີ່ລົດໄປນຳ.
ໂອ້ ຂີ່ລົດຈັກນີ້.
ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳເອື້ອຍ ໄປສົ່ງລູກ ລູກມັນແດ່ ຫຼານມັນແດ່ ຫຼານຜູ້ນີ້ແດ່.
ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າແລ້ວກະຄືເລື່ອງປຶ້ມເລື່ອງສໍນ້ອງແກ້ວເດ້ ນ້ອງດອກແກ້ວເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງບໍ່ທັນມີເດ້ເນາະ?
ຍັງບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ຍັງບໍ່ທັນມີ ສະແດງວ່າຄັນແບບວ່າເຮົາມີງົບໃນການແບບວ່າມີຄ່າເຊັນເນາະ ແລ້ວກໍຕ້ອງແບບວ່າຫາຄ່າມິກຄ່າສໍພ້ອມເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ນັ້ນແຫຼະ
ເສື້ອຜ້າໜ້າແພກໍໄດ້ເລີ່ມໃໝ່ເດ້. ໂອ້ ກໍໄດ້ຊື້ໃໝ່.
ແຕ່ວ່າໄຫ້ບໍ່?
ໄຫ້ຢູ່ສອງມື້ສາມມື້ເລີຍ.
ບໍ່
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວເຮັດ ໄຫ້ ຂ້ອຍກໍຊິໄຫ້ນຳຄືກັນແຫຼະ ຄັນລູກພາໄຫ້. ບໍ່ຈັກແນວເນາະ ຄັນຊິຫາເງິນກໍບໍ່ຈັກໝ່ອງຫາ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍໄປ ຄັນໄປໄກກໍຄິດຮອດແມ່ ຄິດຮອດລູກ.
ບໍ່ເຄີຍຂາຍເຫັດ ບໍ່ເຄີຍຊື້.
ຄັນໄປໄກ ໝູ່ພາໄປ ຢູ່ວຽງຢູ່ນັ້ນກໍໄປ ບໍ່ຄິດຮອດລູກ ລູກກໍຍັງເທົ່ານີ້ ແມ່ກໍເຖົ້າລະ ຄັນຊິໄປກໍໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ ພາກັນອົດຢູ່ນຳກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຊອກກິນຫາກິນນີ້ແຫຼະ.
ຄັນຊິໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າລູກ ພັດຢ້ານລົ້ມໃສ່ໃຜໝໍ້ເຂົ້າ.
ແມ່ເຖົ້າຫັ້ນໃດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ລູກຫຼານນີ້ດີເນາະ ເພິ່ນໜຶ້ງໄດ້ຢູ່ດອກ.
ເວລາເຂົາໜີເດ້ຊັ້ນ.
ຊັ້ນບໍ່?
ຍາກແລ້ວລາວກໍໄດ້.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນກໍຫາແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໜໍ່ມັນໄດ້ກິນບ້ານເຮົານີ້ນະ.
ດຸໝັ່ນຢູ່ບໍ່? ຮະ? ດຸໝັ່ນຢູ່ແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ.
ທຳມະດາຢູ່.
ຄືວ່າແຫຼະ
ລູກເຊົ້າຢູ່ທຳມະດາ
ຕາມພາສາເດັກນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກໍເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວກັນໄປ.
ປັດເຮືອນປັດຊານໄດ້ ລຸກມາບໍ່ໄດ້ຢູ່ຊື່
ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງຫັ້ນແຫຼະ ລ້າງນຳເຮືອນນຳຊານເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ຕາມແມ່ບອກຫັ້ນແຫຼະ. ພາສາເດັກນ້ອຍມັນກໍບໍ່ໄດ້
ພາສາເດັກນ້ອຍເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າໄດ້ຮຽນນີ້ ຄືຊິຕັ້ງໃຈຮຽນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາໂລດແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄັນວ່າໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນນີ້ ເບິ່ງ ຊິມາເບິ່ງແຕ່ລະເດືອນເນາະ ເດືອນນີ້ໄດ້ທີຫຍັງ ເດືອນນີ້ໄດ້ທີຫຍັງໂລດແຫຼະ.
ເພິ່ນສົ່ງກໍຕ້ອງຕັ້ງໃຈຮຽນແຫຼະ.
ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຈິດເອງກໍຄືວ່າແຫຼະ ກໍຖ່າຍຄລິບ ຫຼືວ່າໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງ ເພາະວ່າໜຶ່ງມານີ້ກໍຢາກໃຫ້ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນວ່າ ຍັງມີຄົນຢາກຮຽນຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ຢາກຮຽນຢູ່ ແຕ່ວ່າຂາດງົບເນາະ ງົບໃນການເຊັນຊື່ເຂົ້າ ແລ້ວກໍຈະເປັນປຶ້ມສໍ ບໍ່ມີຜູ້ຊອກຜູ້ຫາເນາະ ບໍ່ມີຫົວໜ້າຄອບຄົວ ຫົວໜ້າຄອບຄົວເອງນີ້ຄືແມ່ເອງເລີຍເນາະ ນີ້ເນາະ.
ແມ່ເອງເປັນຫົວໜ້າ.
ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດ
ກໍມີແຕ່ແມ່ແຫຼະເປັນຫຼັກ ຂ້ອຍກໍ
ຜູ້ນ້ອຍນີ້ຍັງໄຄແນ່ແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ນ້ອຍນີ້ໄຄແນ່ ຮຽນກໍບໍ່ແພງປານໃດ.
ບໍ່ແພງ.
ເວລາເພິ່ນເກັບ ອັນກໍບໍ່ແພງປານໃດ ຫ້ອງໃຫຍ່ນີ້ຄັນເກັບກໍແພງແນ່.
5,000 5,000 ບໍ່ໄດ້ຂາດລະໄປຊື້ກິນ.
ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ
ໂຮງຮຽນກໍໄດ້ເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນນະ. ກໍໄປ ບໍ່ໄດ້ມີລົດໄປກໍເພິ່ນປະໃຫ້ເພິ່ນຄ້າງຢູ່ໂຮງຮຽນ.
ບໍ່?
ຕອນແລງແລ້ວຄ່ອຍມາທີດຽວ.
ໂອ້ ກິນເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນໄດ້ບໍ່ນ້ອງ?
ກິນ.
ນ້ອງໄປກໍກິນຢູ່ພຸ້ນເອື້ອຍກໍໄດ້.
ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ມັນກໍໄກ
ການຍ່າງມາ.
ວ່າແລ້ວກໍນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືເວົ້າເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືທາງບໍ່ຈິດເອງມາຖ່າຍຄລິບເນາະ ໃຫ້ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງ ລາງເທື່ອລາງທີເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແບບວ່າຄິດເອັນດູ ຢາກແບບວ່າຊົດຊ່ວຍທາງນ້ອງ ຄືທາງນ້ອງໄດ້ສະເບິ່ງດູ ໂຊຄວາມສາມາດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເດີ ເພິ່ນນັ່ງເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ແບບນີ້ ທາງນ້ອງເອງນະ ຢາກເວົ້າຫຍັງກັບຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ວຍແບບໃດແດ່?
ກໍຢາກໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອແບບ ຊື້ເຂົ້າຮຽນ.
ນົບມືຂຶ້ນລອງເບິ່ງດູ ນົບມືຂຶ້ນແລ້ວກໍເວົ້າໄປນຳດູຫາ ແບບໃດແດ່?
ຢາກໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອອັນຊຸດນັກຮຽນ ແລ້ວກໍປຶ້ມອີກ.
ຍັງເຂີນຢູ່ເນາະ.
ແລ້ວກໍລົດຖີບໄປໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ ລົດຖີບ ລົດຖີບກໍໄດ້ເນາະ ລົດຖີບໄຟຟ້າກໍຍັງດີເລີຍວ່າຊັ້ນ. <laughs> ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມມາດັ່ງໃຈປາດຖະໜາເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ອັນນີ້ຄືແບບວ່າເວົ້າແບບຕົງໆເລີຍນະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງມານີ້ກະຄືທາງບໍ່ຈິດເອງກໍຢາກຊ່ວຍຢູ່ ເຂົ້າໃຈຢູ່ວ່ານ້ອງໆເພິ່ນນີ້ກໍຢາກຮ່ຳຢາກຮຽນເນາະ ແຕ່ກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍສຸດແລ້ວແຕ່ວ່າທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນພິຈາລະນາເດີ. ຄືທາງບໍ່ຈິດເອງນີ້ກໍຍັງແບບວ່າເປັນແບບສະພານບຸນໃຫ້ກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ. ຄັນເພິ່ນບອກວ່າໄປເປັນສະພານບຸນໃຫ້ແດ່ເນາະ ຄືທາງບໍ່ຈິດເອງກໍມາແບບເຮັດສະພານບຸນໃຫ້ກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນນີ້ຄືວ່າສຸດໆເລີຍແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຜູ້ນີ້ຄືຊິດີໃຈເລີຍແມ່ນບໍ່ຜູ້ນີ້ ຮະ?
ດີໃຈແລ້ວ.
ຍິ້ມເປີຍໆເດ້ເນາະ. ເອື້ອຍເພິ່ນໄດ້ເຂົ້ານຳເດ້ຊະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເນາະ ຜູ້ນີ້ເດ້ສາ ມີຫຍັງແດ່ທີ່ແບບວ່າເຈົ້າຂອງ ຄົບເບິດໄດ້ເນາະ?
ຫາກໍໄດ້ຊຸດໜຶ່ງ.
ບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້.
ໂອ້
ນະ ຖົງພາຍກໍຍັງບໍ່ທັນມີ.
ຖົງພາຍຍັງບໍ່ທັນມີ.
ຊຸດນັກຮຽນ.
ຍາກເຕີບເດີ ຜູ້ເປັນແມ່ຂອງແພງຊັບດຽວນີ້.
ກໍແມ່ນ ນັ້ນລະ ຈັ່ງວ່າຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍແດ່ ຂໍຊ່ອຍໄດ້ ໃຫ້ຕົນ
ເຮົາກະແບບບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຕ້ອງການອີ່ຫຍັງຫຼາຍດອກເນາະ. ໂດຍ ຂໍພຽງແບບວ່າລູກເຕົ້າໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວລະ.
ໄດ້ສົ່ງລູກຮຽນ ຜູ້ຂ້າກໍດີໃຈແລ້ວ.
ເຫັນລູກໄຫ້ເປັນຈັ່ງໃດ?
ລູກໄຫ້ກໍເຈັບໃຈເນາະ ເປັນແມ່ <laughs> ແຕ່ວ່າເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ແນວເຮົາມັນບໍ່ມີ.
ມື້ແລງຢ່າໄຫ້ເດີ ມື້ແລງເດີ ຢ່າໄຫ້ອີກເດີເດີ. <laughs> ເອົາ ໂອເຄຊະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຄ່ຳມັນມືດໄດ້ແມ່ ຈິງໆກໍຢາກຄຸຍກັນດົນຢູ່ດອກເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວອັນນ່າ ເບິ່ງດູເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາເງິນຊື້ຂອງກິນແລງເດີ. ມີຫຍັງແມ່ ກິນແລງມື້ນີ້? ຍັງບໍ່ທັນມີຫຍັງບໍ່? ບ້ານເຮົາເຂົາເຈົ້າຂາຍຫຍັງກໍບ້ານເຮົານີ້? ມີ
ຂາຍປີ້ງໄກ່ ຂາຍປາທູ
ປີ້ງໄກ່. ໂອ້ ເອົາ ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ວ່າພຸ້ນແຫຼະ ທາງໝູ່ຈິດເອງກໍຢາກຊ່ວຍຢູ່ເດີເນາະ ແຕ່ກໍຊ່ວຍຊ່ຳທີ່ວ່າ
ໂອ້ຍ ສາທຸ
ຊ່ວຍ ໂອ້ຍ ຢ່າຍົກມືຂຶ້ນແມ່ເອີຍ ມີແຕ່ແບບວ່າ
ແລ້ວຢາກໄດ້
ໂອ້ຍ ເຮົາກະຄືວ່າແນ່ເນາະ ບໍ່ໄດ້ກະຊ່ວຍຊ່ຳທີ່ແບບວ່າເຮົາຊ່ວຍໄດ້ນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ ເຖິງຊິເປັນເງິນຄຳກຳແກ້ວ ເຖິງມັນຊິບໍ່ຫຼາຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະເອົາ ພໍຍົວະເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ມື້ແລງ. <laughs> ເອົາເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຜູ້ນີ້ກະເປັນຈັ່ງໃດກະປອບເອື້ອຍໃນແມ່ແຫຼະເນາະ ແມ່ນແລ້ວເຈົ້າຂອງໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນແຫຼະເນາະ. <laughs> ຢ່າເຍາະເຍີ້ຍເອື້ອຍເດີເນາະ. ເອົາ ອີຫຼ້າ ຈັ່ງໃດກະມີແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ສົມຫວັງເດີ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກຊ່ວຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກະດຽວຊິເຂົ້າມາອີກເນາະ. ໂອເຄ ອີຫຼ້າ ເອົາ ໃບຫຍັງອັນນີ້? ໃບ 2000 ກີບບໍ່?
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ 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 ໃຫ້ເພິ່ນ 100,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນກ່ອນຊະເນາະ ເຖິງຊິວ່າມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແບບວ່າຄ່າເຊັນຊື່ ຫຼືວ່າຄ່າປຶ້ມຄ່າສໍນີ້ກະຢ່າມັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ແບບວ່າໃຫ້ຊ່ຳທີ່ແບບວ່າເຮົາໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ວ່າຢູ່ດີມີແຮງ ແມ່ຕູ້ກໍຄືກັນເດີ. ຊິໃຫ້ ຢາກໃຫ້ມາຢູ່ບໍ່ມື້ໜ້ານີ້?
ໂດຍ ໃຜຊິຫ້າມເພິ່ນເດ້.
ບໍ່ຫ້າມບໍ່?
ເພິ່ນມາຊ່ອຍ ຢາກໃຫ້ມາຊ່ອຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ
ສົງສານ ແຮງທຸກແຮງຍາກແບບນີ້ແຫຼະ.
ເອົາ ໂອເຄ.
ຕົນລູກບໍ່ໃຫ້ຄວາມຂະໜູນມັນ
ຕົນລູກນີ້ແຫຼະຂ້ອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໂອເຄ ຊະ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໂອເຄ
ມີແຮງເດີ
ແຮງເດີ ຜູ້ເວົ້າກໍໄດ້.
ສາທຸເນາະ.
ໄດ້ສັ່ງ
ໃຫ້ດັງ
ສັ່ງຜົນເດີ.
ໂອ້
ໃຫ້ດັງເດີ ຄືຄ້ອງຄືກອງເດີ.
ໂດຍ ບ່າວຈິດ ອຸທຸມພອນເດີ. ໂດຍ ບ່າວຈິດຊະ ບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ ຢ່າມາບໍ່ຈັກຊື່ລູກຊື່ຫຼານ.
ນັ້ນແຫຼະ ເອົາ โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ເອົາ ຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ พ่อพี่น้อง ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ พ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย คือสิได้เมือเด้อพี่น้อง อยู่ในช่วงเวลา 6 โมงเด้อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ พ่อพี่น้อง หรือว่าถ้าหากว่าทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากชดช่วยเพิ่นเนาะ พ่อพี่น้อง เป็นอีหยังอีหยังก็แล้วแต่เด้อเนาะ พ่อพี่น้อง สามารถติดต่อมาหาบ่าวจิตทางเฟซทางไลน์ได้เนาะ พ่อพี่น้อง บ่าวจิตเองพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ หนึ่งมาก็คือเว้าแน่แหละพี่น้องเอ้ย น้องหนุ่มเพิ่นนี่ก็อยากเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะ แต่ก็บ่มีเงินจ้างเข้าเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เฮ็ดจั่งใดซั่นเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย <sighs> บ่มีผู้ชายเด้ซั่นเนาะ พ่อพี่น้อง โอเคเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง